ครับผมสวัสดีครับ ทุกๆคน ขณะนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงกว่า ครับผม ที่ถนนรามคำแหง ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศช่วงวันท้ายปีวันที่ 31 ธันวาคม ครับดูสิครับบรรยากาศ ก็ไม่ได้ถือว่าเงียบเหงานะครับทุกคน ก็ยังมีผู้คนเดินซื้อของกันอยู่ ครับ ร้านค้าเขาก็ยังเปิดกันอยู่นะครับทุกคนดูสิครับ เมื่อกี้ก็ไปเดินซื้อกับข้าวมาที่ซอยราม 29ครับวันนี้ปีนี้ไม่ได้กลับกจว.ครับยังอยู่ที่รามคำแหงกรุงเทพเหมือนเดิม ครับก็ถ่ายเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ก็จะมี บางส่วนที่กลับกจว.หรือไปเที่ยวกัน แต่คนที่อยู่เขาก็ ทำงานกันไม่ได้กลับ ครับผมก็ตามหน้าที่ ครับร้านค้าขายของเขาก็เปิดตามปกติ ครับผม เพราะเขาก็เป็นคนในพื้นที่ ไม่ได้ไปไหน เขาก็ต้องเปิดร้านขาย ครับ บ้านเราเองอ่ะเราจะขายของเราก็เปิด ครับ ก็ยังขายกันตามปกติ ครับและส่วนหนึ่ง ต่างชาตินักท่องเที่ยว เขาก็มาเที่ยวที่ไทยมาเคาน์ดาวน์ที่ไทย เขาก็ต้องมาดูซื้อของซื้อกับข้าวใช่ไหมครับ ถ้าปิดเขาก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไร แต่ละครับ ครับผมก็ไม่ได้เงียบเหงาดูสิครับ ปกติช่วงเวลาเนี้ย4 โมงกว่าเนี่ย ไม่มีคนเดินนะครับ แต่วันนี้วันหยุดเทศกาลก็มีคนเดิน <coughs> เห็นไหมครับทุกคน ที่เบาบางหน่อยนึงก็อาจจะเป็นแค่รถถนนโล่ง ประมาณนี้ แต่คนก็ยังเหมือนเดิม ยังปกติเหมือนเดิม ครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับทุกคน เดินจากซอยราม 29จะถึงเมเจอร์แล้ว ครับไม่ได้เวลาพอสมควร <coughs> งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน นะครับ ได้เวลาแล้ว รถเมล์ก็วิ่งตามปกติสองแถว โอเคครับสวัสดีครับ